จากในส่วนของตัวของมันนะรูปลักษณ์สวยมากๆนะเพื่อนๆตัวแรงม้าเนี่ยแปดสิบสองแรงม้าเครื่องเนี่ยเครื่องพันสองดูเครื่องเขาครับเพื่อน เนี่ยใหม่คิดจริงๆไหมแปดพันโลมันต้องอย่างนี้เพื่อนๆ สวัสดีครับลูกค้าวันนี้เราอยู่กับรถแบรนด์รองฮะแต่อยากจะบอกว่าคุ้มค่าเหมือนแบรนด์หลักเลยแล้วรถคันนี้ปีใหม่มากและราคาโคตรคุ้มเลยเพื่อนๆคันนี้ใครๆก็อยากใช้ผมจะบอกว่าคันนี้แต่งแล้วสวยมากๆเลยนะเรามาดูกันครับมารู้จักมันกันเจ้าตัวนี้ชื่อว่า Suzuki Swift ครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล Plus นะเพื่อนๆคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะเราเริ่มจากในส่วนของตัวมันนะรูปลักษณ์สวยมากๆนะเพื่อนๆไฟหน้าครับเป็นฮาโลเจนนะแต่ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะมีกระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะคาดยาวมาสวยจัดเลยนะเพื่อนๆผมบอกก่อนคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ แปดพัน เพื่อนๆคันนี้ราคาน้องขายนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนเนี่ยเดือนละ หกพัน เท่านั้นเองใช้เงินออกรถนะศูนย์บาทหรือเก้าสิบเก้าบาทก็ได้อันนี้แล้วแต่พี่นะฮะแล้วเราอยากจะบอกว่าตัวรถคันนี้นะเรารับประกันถึงสองปี สองหมื่น โลสองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับคันนี้นะเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะเพื่อนๆมาดูนี่ เราเริ่มจากสำเนารถก่อนนะรถคันนี้นะเพื่อนๆดูนี่ รถปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามนะโอเคอันนี้พูดก่อนไม่จกตาดูแรงม้าฮะตัวแรงม้าเนี่ยแปดสิบสองแรงม้าเครื่องเนี่ยเครื่องพันสองแต่อันนี้มันให้มาหนึ่งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดซีซีนะครับ เพื่อนๆดูนี่ฮะ น็อตฝากระโปรงหน้านะไม่มีขยับนะบอยการันตีให้นะฮะดูแก้มนะฮะฝั่งซ้ายมือสวยๆแบบนี้ดูเครื่องเขาครับเพื่อน เนี่ยใหม่คิดจริงๆไหมแปดพันโลมันต้องอย่างนี้เพื่อนๆแล้วบอยเขียนลงในสัญญาให้นะว่าเลขไมล์แปดพันโลรับประกันเลขไมล์ให้มาดูฝั่งนี้ฮะแก้มเกิ้มนี่ฝั่งนี้สวยๆแบบนี้ฮะดู นี่ฮะดูเบ้าชกเบ้าชกสวยแบบนี้เลยนะเพื่อนๆดูซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้โอเคนะครับเรามาดูในส่วนตัวล้อครับตัวล้อตัวเนี้ย รัดมาด้วยยาง Bridgestone นะเพื่อนๆดู ขนเขินยังสวยอยู่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพี่บอยครับถ้าเกิดอยากได้ล้อแม็กอะได้ไหมกระซิบมาครับเดี๋ยวน้องจัดการให้นะครับแต่เรื่องยางเนี่ยยางปียี่สิบสามอยู่แล้วนะเรามาดูภายในครับเพื่อนๆ ภายในตัวนี้นะเป็นตัว จี แอล Plus เพราะฉะนั้นเป็น Push Start Smart Entry เรียบร้อยแล้ว Auto Start Auto Stop มาพร้อมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว multifunction ตรงพวงมาลัยก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ทำไมถึงน่าใช้เพราะว่ามันนั่งหลังสบายมากนะ คือมันใหญ่อะมันมันอูมอะเพื่อนๆดูนี่ นั่งก็สบาย เห็นปะขนาดบอยนะตัวใหญ่หน่อยบอยยังนั่งแล้วยังเหลือเลยขนาดข้างหน้า เอามาเต็มๆแล้วนะเพราะฉะนั้นบอยถึงบอกว่าคนรถคันนี้ถึงรถที่น่าใช้มากแล้วพี่จะเห็นว่ารถคันนี้คนใช้เยอะตัวนี้นะครับเป็น Swift ก็เลยได้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูครับว่าข้างหลังเขาเป็นยังไงบ้างตัวข้างหลังนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็คันนี้ติดสเกิร์ตหลังเป็นท่อคู่มาให้สวยๆแบบนี้นะครับ เรามาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็พับได้นะเป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับน็อตเน็ตฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะแล้วก็นี่ฮะ ดูนี่ซีลฝาท้ายสวยๆแบบนี้นะครับบอยขออนุญาตมาดูด้านข้างนี่นิดนึง พี่มาดูนี่ ดึงให้ดูหน่อย นี่เม็ดอาร์คสวยๆมันต้องเป็นแบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นบอยพูดได้เลยครับว่าบอยรับประกันให้นะครับโครงสร้างตัวถัง สามร้อยสี่สิบสี่ จุด และใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ทักมาครับบอยออโต้กรุ๊ปมีนบุรีนะฮะออกรถกับบอยไม่ต้องวัดดวง เรื่องผ่อนเป็นเรื่องของท่าน เรื่องดูแลเป็นเรื่องของผมอ่าเซ็นไฟแนนซ์หนึ่งที่นะฮะส่งฟรีถึงบ้านและรับประกันด้วยใจครับ ออกรถกับบอยไม่ต้องวัดดวงวันนี้ขอบคุณมากครับ ใครสนใจคันนี้ครับ Swift จี แอล Plus ปี ยี่สิบสาม ไมล์ แปดพัน โล ใหม่เหมือนป้ายแดงจริง บ๊ายบาย